ได้คำถามดีๆครับ
จริงๆนะไม่ได้โม้
ไปโมครับแต่ว่าเงินในบัญชีผมก็เหลือเยอะอยู่
บอกเลยว่าอยากมีอย่างหนึ่งที่เหมือนแดนนี่มากคืออยากหล่อแบบแดนนี่นะ
มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
ครับผม
มีคำถามมาให้ตอบค่ะสุ่มหยิบจากในนี้ได้เลยค่ะ
ผิดด้าน
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาขึ้นเวที
ไปครับ10 วิเร็วๆ
สมาธิสติแล้วก็
อะไร
ความตั้งใจนะครับ
มีอะไรฝากให้แฟนคลับไหมคะ
สมาธิ
สมาธิสติแล้วก็ความตั้งใจแล้วครับแล้วก็ความคิดถึงให้BETWEEN ทุกคนนะครับ
เพลงที่ใช้ฝึกร้องบ่อยที่สุดนะครับผม
มีเวลา5 วิ 1
เพลงคุณและคุณเท่านั้นของพี่แกงส้ม
อยู่เป็นนี่หว่า ร้องให้ได้นะร้องบ่อยร้องให้ได้นะ ร้องให้ได้
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
ได้ได้ได้ เอานะฮะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ดีพี่ตอบให้
Okay.
ถ้ามี skill เหมือนกับน้องๆในวงได้หนึ่งอย่างอยากเป็นแบบใครเพราะอะไรนะฮะ บอกเลยว่าอยากมีอย่างหนึ่งที่เหมือนแดนนี่มากคืออยากหล่อแบบแดนนี่นะฮะมีอย่างเดียวเลย ผมบอกเลยถ้าผมอายุเท่าแดนนี่หน้าตาแบบแดนนี่นะฮะ ผมว่าผมณเดชน์ก็ณเดชน์นะครับผม
ช่วยฝากวง TWIXT
ก็ฝากวง TWIXT ด้วยนะครับวงน้องใหม่นะครับก็ตั้งใจทำมากนะครับผมเหนื่อยกับน้องๆมามากนะครับอยากให้ทุกคนสนับสนุนวงนี้จริงๆนะครับผมดูตาผมจริงใจที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นช่วยสนับสนุนวงน้องด้วยครับส่วนเรื่องณเดชน์เมื่อกี้ผม ล้อเล่นนะครับ
เหลือ2คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
ขอให้ได้คำถามดีๆครับ ท่อนที่ชอบที่สุดในเพลงไม่ได้โม้ครับ
5 วิครับไปครับ
ท่อนฮุกครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนร้องเอง
ไหนครับร้องสิ
พูดจริงๆนะไม่ได้โม้ โม้ มาลองให้รู้ว่ารักเรานั้นเป็นยังไง
ครับ
ขอท่าเต้นสักนิดนึง
ได้ครับ
พูดจริงๆนะไม่ได้โม้ โม้ มาลองให้รู้ว่ารักเรานั้นเป็นยังไง Baby come and let me show show
ขอค่ะใครขี้โม้ที่สุดในวงคะ
ใครขี้โม้ที่สุดสแตมครับสแตมขี้โม้ที่สุดในวงครับ ไม่เคยโม้ครับแต่ว่าเงินในบัญชีผมก็เหลือเยอะอยู่ ฮะไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนก่อนขึ้นเวทีทำอะไรบ้าง20 วิก่อนขึ้นเวทีผมก็ ทาปากครับ ทาปาก ทวนท่อนแรปตัวเองแล้วก็ยืดเส้นนะครับผมแล้วก็ ทำสมาธิครับผม
ช่วยฝากอะไรถึงแฟนๆ
เพลงของพวกเรานะครับตอนนี้มีเพลงซิงเกิลแรกไม่ได้โมแล้วก็ยังมีเพลงพิเศษไม่ว่าจะเป็นเพลง cover เดี่ยวของแต้มของโอมของแดนของชิดแล้วครับแล้วก็ล่าสุดเพลงยืดครับผมของพี่แกงส้มนี่เองก็เอามา cover แล้วครับแล้วก็ไม่ว่าจะมีโอกาสพิเศษหรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน YouTube IG ogme_entertainment นะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปฟังเพลงไม่ได้โม้ทวิกนะครับผมผมพูดเร็วไปหรือเปล่าครับไม่เร็วใช่ไหมโอเค
madan
เปลี่ยนจากเธอเป็นคนเปลี่ยนให้จากคนเป็นหัวใจเปลี่ยนฉันทุกอย่างไม่จะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนสีเท่าไงกันสีชมพู
Stop that. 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 Stop that.